สวัสดีพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การชี้แจงพี่น้องครับเกี่ยวกับงานนะที่ผมกำลังเริ่มต้นนะครับในการรับใช้ที่จังหวัดตรังนะครับจริงๆผมกลับมาอยู่ตรังประมาณ2ปีกว่าแล้วนะครับ ก็มาร่วมรับใช้นะกับคริสตจักรตรังด้วยแต่ไม่ได้เป็นเต็มเวลานะครับก็เหมือนกับไปช่วยไปเทศไปสอนนะตามจุดประกาศต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีส่วนช่วยเหลือในงานทางคริสตจักรนะครับ ส่วนตัวก็แต่ละอาทิตย์ก็จะออกไปเทศนานะครับเช่นนะคริสตจักรวังวิเศษก็ไปมาคริสตจักรกันตัง นะครับหรือว่าสถานประกาศคลองไม้แดง นะครับบางทีก็ไปที่กระบี่นู่นเลยพี่น้องครับคริสตจักรอ่าวลึกลมเย็น ก็ขอบพระเจ้าพี่น้องครับในความหลากหลายที่พระเจ้าผมมีโอกาสได้รับใช้พระเจ้า จากการประเมินนะพี่น้อง2ปีประมาณ2ปีเนี่ย ผมเห็นแล้วว่า เรามีปัญหาคือเราไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอันนี้ต้องยอมรับนะครับ แต่ละคริสตจักร ไม่สามารถไปมาหาสู่กันได้ แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันในแง่ลบ ระหว่างผู้รับใช้เองก็รู้สึกมีปัญหาซึ่งกันและกัน ตรงนี้มันเป็นจุดอ่อนที่ซาตานมันโจมตีอยู่ทุกวันนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ย ภาพการร่วมรับใช้นะต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอย่างนี้ในจังหวัดตรังผมไม่ทราบมีกี่คริสตจักรนะครับหรือมีศิษยาภิบาลกี่คน แต่โดยส่วนตัวความคิดของผมมันตรงกับความคิดของพระเจ้า นะครับ ในพระคำพระเจ้าวันนี้ที่ผมโพสต์เป็นรูปนะสี่คนหามคนง่อยนะครับเป็นภาพเชิงเปรียบเทียบ ใน1โครินธ์บทที่1ข้อที่10กล่าวว่า ดูก่อนพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าวิงวอนท่านในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา ขอให้ท่านปรองดองกันอย่าถือพวกถือคณะแต่ขอให้ท่านเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน อ้อนวอนในนามของพระเยซูเลยนะครับเพราะสถานการณ์ตอนนั้นก็ไม่แตกต่างจากในยุคปัจจุบันนี้ ต้องอ้อนวอนกันพี่น้องครับ ให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันร่วมรับใช้กันได้ ดังนั้น ผมกลับมาผมก็เลยได้แนวคิด ที่จะตั้งกลุ่มอธิษฐานคือต้องเริ่มต้นด้วยการอธิษฐาน เลยตั้งกลุ่มอธิษฐานตั้งกลุ่มชื่อว่ากลุ่มประกาศข่าวดี จังหวัดตรัง แล้วก็เชิญพี่น้องนะครับที่มีภาระใจที่ฐานเผื่อ จังหวัดตรังฐานเผื่องานพันธกิจพระเยซูในจังหวัดตรังก็มาอธิษฐานด้วยกันทุกวันพุธนะบ่าย 2 โมงที่บ้านพี่น้องสมาชิกของเรา ก็มีพี่น้องสมาชิกนะก็เริ่มที่มาทยอยมาร่วมใจกันอธิษฐานและพระเจ้าก็ขับเคลื่อนจริงๆเมื่อคนของพระเจ้าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและอธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้า พี่น้องครับผมขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราอธิษฐานนะพระเจ้าก็ส่งคนงานเพราะผมจำได้เราอธิษฐานเผื่อหัวข้อนี้ด้วย ขอพระเจ้าพระบิดาขอทรงโปรดส่งคนงานของพระองค์มาช่วยฟื้นฟูจังหวัดตรัง มาช่วยพลิกฟื้นจังหวัดนี้ด้วย เราอยากเห็นจังหวัดตรังได้รับการพลิกฟื้น ผู้คนจังหวัดตรังพี่น้องครับละทิ้งกามกราบรูปเคารพ หลุดพ้นจากวิญญาณพวกผีมารซาตานวิญญาณต่างวิญญาณชั่วต่างๆเราอยากให้เป็นแบบนั้นใช่ไหมครับ ดังนั้นเราต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน พระบิดาบอกว่าเมื่อเราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพระเจ้าจะบังคับบัญชาพระพร และพระพรแห่งความรอดเป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่มาก ที่พี่น้องคนตรังบังรอคอย ดังนั้นวันนี้ผมอยากหนุนใจพี่น้องนะครับ ที่อยากเห็นผู้รับใช้ของพระเจ้านะที่ผมได้ทาบทามไว้ ที่เราจะจัดเวลาด้วยกันอย่างน้อยเดือนละครั้งก็ได้พี่น้องครับที่เราจะมาอธิษฐานด้วยกันปรึกษาหารือกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ส่วนที่ผมทำได้แต่พี่น้องทำไม่ได้ผมก็ช่วยเหลือพี่น้อง ในส่วนที่ผมไม่สามารถทำได้แต่พี่น้องทำได้ก็มาช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน พระคัมภีร์ก็บอกว่าอะไรครับของประทาน มีแตกต่างกันครับแต่ต้องนำมาใช้เป็นประโยชน์ร่วมกัน นั้นในภาพผมนะครับผมอยากเห็นทุกคริสตจักรในจังหวัดตรังหรือแม้แต่คริสตจักรในจังหวัดอื่นๆนะครับ เราควรที่จะจับมือกันร่วมใจกันในการรับใช้พระเจ้า พี่น้องอะไรเกิดขึ้นถ้าเกิดในคริสตจักร ในคริสตจักรทั้งหมดนะครับในจังหวัดเดียวกันจัดค่ายเลย ค่ายรวม <laughs> ครอบครัวเนี่ยจังหวัดตรัง มีกันมาแบบกี่คริสตจักรก็แล้วแต่ผมไม่ทราบ แต่เป็นการรวมกัน นะครับร่วมกันรับใช้เป้าหมายคือตอบสนองต่อพระบัญชาของพระเยซูคริสต์ และหลังจากที่เราอธิษฐานแล้วก็พระเจ้าก็ส่ง ผู้รับใช้หลายท่านนะครับมาเทศนาฟื้นฟูนะฮะที่จังหวัดตรังเมื่อเร็วๆนี้นะครับ ผู้รับใช้แต่ละคนก็มีของประทานที่แตกต่างกันก็ขอบคุณพระเจ้า จนถ้ามันตกผลึกตรงนี้พี่น้องเมื่อเราอธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้า เกี่ยวกับจอ LED ต้องใช้เงินประมาณ160,000 บาทก็วิงวอนพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าอีก และผมมีโอกาสได้ไปเทศนาที่คริสตจักรนะครับสามประกาศคลองไม้แดง พี่น้องที่นั่นนะครับผู้นำที่นั่น มีภาระใจเรื่องการประกาศอยู่แล้วท่านเองก็มีส่วนนะพี่น้องครับ 100% เลยถวายเงิน 160,000 บาทเพื่อที่จะซื้อนะจอ LED เรามาออกแบบติดตั้งแยกเป็น2จอก็ได้รวมเป็นจอเดียวก็ได้ประมาณ3 เมตรเลย เพราะยุคนี้พี่น้องครับมาใช้โปรเจคเตอร์ไม่ได้ โปรเจคเตอร์มันต้องรอให้มืดให้ค่ำแต่จอ LED พี่น้องครับไม่ต้องรอนะครับมันสามารถที่สู้แสงได้เลยพระเจ้าประทานให้ เห็นไหมครับพี่น้องขอบคุณพระเจ้า ดังนั้นวันนี้ผมเลยอยากหนุนใจพี่น้องนะครับตอนนี้ ในส่วนของเครื่องดนตรีนะฮะ เราก็มีบางส่วนแล้วในส่วนเครื่องเสียงนี้เราก็มีแล้ว นะสามารถที่จัดงานประกาศได้ คุณกรณ์นะครับก็เก่งด้านพวกเครื่องเสียงต่างๆพวกควบคุมเสียงต่างๆผมก็ใช้เทคโนโลยีในเรื่องของการถ่ายทอดสด หรือฝึกอบรมพี่น้องสมาชิกหรือผู้นำคริสตจักรในการใช้มือถือถ่ายทำตัดต่อจะเป็นคลิปการสอนคลิปประกอบการเทศนา หรืออื่นๆพี่น้องครับที่เป็นประโยชน์ร่วมกันเราก็สามารถที่ทำได้ สุดท้ายก็มีแนวคิดร่วมกันว่า ในเมื่อพระเจ้าจะอวยพร ให้เรามีอุปกรณ์มากขึ้นทรัพย์สินมากขึ้น เราจะมาลอยแบบเป็นกลุ่มไม่ได้ละ ก็เลยมีแนวคิดปรึกษากันว่า เราต้องควรที่จัดตั้งเป็นสมาคมผู้ประกาศข่าวดีจังหวัดตรัง นะครับก็จะมีคณะกรรมการ ในการดูแลมีเบอร์บัญชี อย่างเงี้ยเราต้องโอนนะครับ สิ่งที่พี่น้องถวายกันมาเช่นเนี่ยจอ LED นะครับก็ต้องเข้าไปอยู่ในส่วนของทรัพย์สินของทางสมาคม หรือต่อไปพี่น้องครับเนี่ยผมมีแนวคิด อธิษฐานกับพระเจ้ากันอยู่ในกลุ่มของเราขอรถประกาศอีก2คัน พี่น้องคงเห็นนะครับรถที่เป็นรถตู้ทึบที่เจาะนะใช้จอ LED เลยนะฮะ3 เมตรเลยวิ่งกันตามท้องถนนเนี่ยไปกันเลยพี่น้องครับ10 อำเภอนะ เพื่อประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า อีก2คันใช้งบประมาณ 1,600,000 บาท เห็นไหมพี่น้องขึ้นไปอีกซับ10 เท่าตัวนะแต่ตอนแรกเราขอเรื่องจอ LED เนี่ยเราได้มาแล้วแต่นี้ขอเพิ่มเพราะเราต้องกระจายกำลังออกไปในการรับใช้พระเจ้า แล้วเมื่อรถมาแล้วพี่น้องครับจะมาอยู่เป็นชื่อผมชื่อคุณกรณ์หรือคนใดคนหนึ่งก็ไม่ได้ถูกไหมทรัพย์สินเหล่านี้ก็ต้องโอนเข้าสู่ส่วนกลางก็คือของสมาคม ก็จะมีเจ้าหน้าที่ในการดูแล นะถ้าเราต้องการให้งานเราเติบโตขึ้นต้องเป็นแบบนั้นและในสมาคมเราสามารถที่ให้พี่น้องสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกได้ ไม่เกี่ยงว่าพี่น้องจะมาคณะใด ที่จากใดเราก็มาร่วมในการรับใช้พระเจ้า นี่คือภาพที่ผมอยากจะเห็นนะครับในส่วนของจังหวัดตรังหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ นี่เรามีประสานงานกับทางพัทลุง ประสานงานทางสตูลที่จะไปช่วยในการที่จะประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าหรือแม้แต่ที่ กระบี่ก็ดีคริสตจักรที่อยู่ในจังหวัดใกล้เคียงที่เราสามารถที่จะไปมาหาสู่กันได้เห็นไหมพี่น้องไม่ใช่เพราะในจังหวัดตรังเท่านั้น แต่ทั้งหมด ก็ขอบพระเจ้าพี่น้องครับผมมีโอกาสได้เข้าพบ นะท่านนายก เทศบาลนครตรังเข้าพบรองนะครับนายกทั้งสองท่านและมีโอกาสได้เข้าพบรองนายกอธิบายชี้แจงนะครับว่าเราจะทำอะไรบ้างท่านก็เห็นด้วยท่านก็อยากให้ทางภาคประชาชนนะครับโดยเฉพาะคริสเตียนเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วม นะเห็นไหมพี่น้อง และไม่พอนะครับผมได้รับอนุญาตนะมีลายเซ็นนายกเรียบร้อยนะครับให้เราสามารถใช้ นะครับเวทีหรือลานนะวัฒนธรรมตรงตลาดเซ็นเตอร์พอยต์ ซึ่งหมายพี่น้องครับมันดีมาก เวทีกว้าง นะที่นั่งรอบๆพร้อม อาหารการกินมันอยู่ติดตลาดเลยใช่ไหมพี่น้องตลาดเซ็นเตอร์พอยต์ไม่ต้องเป็นห่วงที่จอดรถพี่น้องครับเนื่องจากมันอยู่ระหว่างถนนพระราม 6กับ ถนนพัทลุงพี่น้องเจอแล้วจอดตรงไหนก็ได้ก็เดินมาก็ได้ มีลายเซ็นเรียบร้อยให้เราสามารถที่ใช้ได้ ผมมีสิทธิ์ที่จะใช้ได้ถึง4 ครั้งใน1 เดือนนะพี่น้องเนี่ยเราก็วางแผนไปแล้วนะครับอุปกรณ์เราพร้อมแล้ว นอกจากนี้จะมีติดต่อประสานงานกับทางโรงเรียน ที่จะให้นักเรียนมาทำกิจกรรมในช่วงคือเราขอใช้ตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปถึง 2 ทุ่มครึ่ง นะครับเราเลิก 2 ทุ่มครึ่งที่เหลือก็เก็บอุปกรณ์นะครับประมาณ 3 ทุ่มเพราะตลาดเนี่ยเลิก 3 ทุ่ม นะครับ ก็เนี่ยวางแผนกันและอธิษฐานและมอบแผนการนี้ให้พระเจ้าเป็นผู้รับรองนะครับ ดังนั้นการที่ผมทาบทามพี่น้องนะครับให้เข้ามามีส่วนร่วม นะเราไม่แบ่งแยกคณะนิกาย ไม่จะเป็นคริสตจักรเล็กหรือใหญ่กันแล้วแต่ไม่ซีเรียสนะแต่เรามาคุยกันปรึกษากันอธิษฐานทูลขอความช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าและขับเคลื่อนไปด้วยกัน นะครับ ตอนนี้เนี่ยครับคิดว่า ปีใหม่เนี่ยนะเราจะเริ่มที่จะ จดนะทะเบียนนะครับเป็นสมาคม นะครับตอนนี้กำลังคุยกันปรึกษาหรือกันเราต้องปรึกษาด้านกฎหมายด้วยเพื่อให้ทุกอย่างมันลงมาแบบไม่มีปัญหาใดๆนะทำงานอย่างสบายใจ นะครับก็นี่คร่าวๆนะครับที่อยากจะแบ่งปันพี่น้องว่าแนวคิดผมเป็นแบบนี้ สิ่งที่พระเจ้าประทานให้อุปกรณ์ต่างๆพี่น้องครับเนี่ยผมมี CEO นะที่นี่นะครับผมก็ทับทาม ทีม YWAM ที่เข้ามาร่วมงานกับเราด้วยนี่ผมประทับใจก็มากนะครับ เขาเป็นฝรั่งพี่น้องครับเป็นชาวต่างประเทศ เป็นมิชชันนารีแต่ก็เดินทางพี่น้องครับข้ามน้ำข้ามทะเลมาโอ้โหพี่น้องคิดดูนะครับ มาคลอดลูกที่จังหวัดตรังด้วย รักคนตรังพี่น้องครับอยากจะประกาศคนตรังก็จะตั้งโรงเรียนสอนให้คนจังหวัดตรังนะครับที่จะเรียนในการประกาศ เพื่อขยายพันธกิจพระเยซูคริสต์ไปทั่วจังหวัดตรัง เราเพิ่งเป็นคริสเตียนจังหวัดตรังพี่น้องครับจะนิ่งดูดายไม่ได้ เหมือนเขามาช่วยพี่น้องครับเก็บกวาดบ้านเรานะแล้วเราเป็นเจ้าของบ้านจะมานั่งไม่ทำอะไรเลยเหรอฮะถูกไหมฮะก็ต้องช่วยเต็มที่ผมเลยบอกทีมงานว่าผมช่วยเต็มที่ ไม่ใช่เป็นพวกนี้ระบบต่างๆนะครับที่ผมมีทีมงานที่ผมมีขอให้บอกและเขาเองก็รับปากว่าก็จะร่วมงานกับเราด้วยเห็นไหมพี่น้องก็ขอบคุณพระเจ้านะครับเนี่ยมันต้องร่วมด้วยช่วยกัน นะครับเหมือนนิ้วมือพี่น้องครับเนี่ยทั้ง5นิ้วสมมุตินะครับมีจังหวัดตรังนะครับอ้าว นี่คริสตจักรหนึ่งนะครับนี่5คริสตจักรถ้าอยู่แบบนี้พี่น้องครับมันทำอะไรไม่ได้ แต่ถ้าทั้ง5คริสตจักรนะศิษยาภิบาลทุกคนถ่อมใจลงนะครับเนี่ยแบบนี้นะแบบนี้ ก็สามารถที่จะหยิบจับใช่ไหม โทรศัพท์เครื่องนี้ได้ นี่เป็นภาพเปรียบเทียบให้เห็นแต่ถ้ากางนิ้วแบบนี้อยู่แบบนี้นะดื้ออยู่แบบนี้มันก็ไปไม่รอด นะครับมีแต่เสียกับเสียแต่ถ้ารวมกันแบบนี้มีแต่ได้กับได้ และได้บำเหน็จด้วยได้พระพรด้วย ก็ขอชี้แจงพี่น้องครับเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ตามถ้าพี่น้องท่านใดเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าใจนะหรือยังอยากถามไปบางสิ่งบางอย่างโทรศัพท์มาหาผมได้กริ๊งกลางมาเลยหรือมาหาผมที่บ้านผมก็ได้นะในสตูดิโอนี้ผมก็ทำงานทุกวันนะครับ เบอร์ผมอยู่ข้างล่างนะครับ 0896610077 นะผมมี channel นะครับใน YouTube อีก2 channel ก็คือ HolyZoneTV ภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็อีก channel นึงคือ Holy Zone Online นั่นเป็นภาษาไทย นะ Facebook ผมก็มีหลายชื่อเดี๋ยวจะขึ้นให้พี่น้องได้ดูนะครับคือเราพร้อมที่จะขับเคลื่อนงานพันธกิจพระเยซูคริสต์นะครับพี่น้อง เพียงแต่พี่น้อง เข้าใจแล้วและอยากมีส่วนร่วมนะครับเราก็มาร่วมมือกันในการรับใช้พระเจ้าไม่ถือเขาถือเราพี่น้องครับเพื่อให้พันธกิจพระเยซูคริสต์ขยายไปนะให้เต็มจังหวัดของเราเลยนะครับและขยายเป็นพรให้กับจังหวัดอื่นด้วย อาเมนพี่น้องขอบคุณนะครับอย่างก็ตามก็ฝากไว้ด้วยพี่น้องครับฝากไว้ในคำอธิษฐานด้วยนะในปี 2025 นะครับขอพระเจ้าเมตตาที่เราสามารถจดทะเบียนขึ้นเป็นสมาคมผู้ประกาศข่าวดีจังหวัดตรังครับ พระเจ้าอวยพรครับพี่น้องครับสวัสดีครับ